ชอบกินปิ้งย่าง ต้องรีบหามากินด่วน 7 อาหารช่วยต้านมะเร็งกระเพาะอาหาร ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในปัจจุบันดูเหมือนว่าอาหารประเภทปิ้งย่าง ฟาสต์ฟู้ด และบุฟเฟ่กลายเป็นอาหารที่หากินได้ง่ายและนิยมกินกันมากขึ้น ซึ่งพฤติกรรมการกินอาหารเช่นนี้ จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งโรคมะเร็งเป็นโรคที่ไม่ค่อยแสดงอาการให้ได้รู้ตัว พอแสดงออกมาให้เห็นเซลล์มะเร็งนั้นก็ลุกลามไปไกลมากแล้ว อย่างมะเร็งกระเพาะอาหารก็เช่นเดียวกัน ด้วยการกินในยุคปัจจุบันนี้ ยิ่งมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมากขึ้น ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมี 7 อาหารที่อยากแนะนำ เป็นอาหารที่มีสรรพคุณช่วยต้านมะเร็งกระเพาะอาหาร กินป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ งั้นมาดูกันค่ะว่ามีอาหารอะไรบ้าง 1. ข้าวกล้อง ข้าวกล้องเป็นข้าวที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการขัดสี แถมยังเป็นข้าวที่ดีต่อสุขภาพมากๆ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ แร่ธาตุหลายชนิด และที่สำคัญจะมีไฟเบอร์ ซึ่งสารอาหารอย่างไฟเบอร์จะพบในอาหารจำพวกผักและผลไม้ซะส่วนใหญ่ แต่ข้าวกล้องกลับมีสารอาหารชนิดนี้รวมอยู่ด้วย ซึ่งไฟเบอร์ที่ได้จากข้าวกล้องนี้จะทำหน้าที่ช่วยขับเคลื่อนสารพิษที่อันตรายต่อสุขภาพออกมาทางอุจจาระ นั่นหมายความว่าการกินข้าวกล้องให้ได้บ่อยๆจะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะ 2. หอมแดง หอมแดงจะมีสารพฤกษเคมีที่ชื่อว่าเคอร์ซิติน ซึ่งสารชนิดนี้จัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ ถ้าหากร่างกายได้รับสารนี้เข้าไป สารเคอร์ซิตินก็จะทำหน้าที่ช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งได้ โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งในระบบทางเดินอาหาร เพราะสารเคอร์ซิตินจะมีฤทธิ์ช่วยต้านเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย ช่วยป้องกันการอักเสบต่างๆในร่างกาย ดังนั้นถ้าหากกินหอมแดงบ่อยๆ จะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะ 3. กระเทียม กระเทียมจัดว่าเป็นอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก และไม่เพียงเท่านั้นกระเทียมยังเป็นอาหารที่มีสารประกอบสำคัญอย่างสารอัลลิซินด้วย ซึ่งสารอัลลิซินจะมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้หลายชนิด พร้อมกับช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด สามารถละลายลิ่มเลือดที่อุดตันในเส้นเลือดได้ ช่วยลดความดันโลหิตและที่สำคัญยังสามารถยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็งในระบบทางเดินอาหารได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าให้กินกระเทียมแบบสดๆวันละ 2-3 กลีบ จะช่วยให้มีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรคมะเร็งร้ายได้ค่ะ 4. มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นอาหารที่อุดมด้วยไลโคปีน ซึ่งไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่ง ที่มีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งปอดได้ค่ะ ดังนั้นจึงอยากแนะนำให้กินมะเขือเทศให้ได้บ่อยๆ จะได้ป้องกันโรคมะเร็ง และที่สำคัญสารอาหารที่ได้จากมะเขือเทศ ยังช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณของคุณได้อีกด้วยค่ะ 5. ผักใบเขียว ไม่ว่าจะเป็นผักคะน้า ผักโขม บรอกโคลี หรือแม้แต่ผักตระกูลกะหล่ำทุกชนิด ซึ่งผักใบเขียวเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อุดมด้วยสารไอโซไทยาเนต ซึ่งสารชนิดนี้จะมีสรรพคุณช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ อาทิ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้เล็ก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งตับ มะเร็งช่องท้อง มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งเต้านม ดังนั้นผักที่ควรกินให้ได้เป็นประจำทุกวันก็คือผักใบเขียวนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ 6. เห็ด เห็ดเกือบทุกชนิดจะมีสารเบต้ากลูแคน ซึ่งสารชนิดนี้จะมีสรรพคุณช่วยต้านมะเร็งได้ พร้อมทั้งยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย ช่วยต่อต้านเชื้อไวรัส และยังมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้ด้วย และที่สำคัญได้มีการทดลองในหนูพบว่าสารเบต้ากลูแคนที่พบในเห็ดยังมีสรรพคุณช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการทดลองในคน ยังไงการกินเห็ดบ่อยๆ ก็ยังส่งผลดีต่อสุขภาพมากมายเช่นเดิม และเห็ดก็ยังถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่งเลยล่ะค่ะ 7. ชาเขียว แน่นอนว่าเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่อยากแนะนำเลยก็คือชาเขียวนะคะ เพราะชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระจะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งตับได้ ดังนั้นจึงอยากแนะนำว่าการดื่มชาเขียวเพื่อช่วยป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งชนิดต่างๆนั้น ควรดื่มทันทีหลังจากชงเสร็จใหม่ๆนะคะ เพราะถ้าหากชาเขียวถูกตั้งทิ้งไว้เป็นเวลานานๆ จะทำให้เสียคุณค่าทางสารอาหารดีๆไป เนื่องจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในอากาศที่เกิดกับชาเขียวนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ